แต่ว่า
ผ่อนคลายเหรอ ก็ ถือว่า อืม โอ้
เอออายุ
ยูโอเค โอเคไหม
โอเคไม่กรอบไม่หลุด
โอเค โอเค
เป็นไงบ้างมันผ่อนคลายมากขึ้นไหมลูก
ผ่อนคลายเหรอ ก็ถือว่าโล่งใจไปเรื่องหนึ่งเพราะว่าจริงๆตอนถ่ายทำเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แอบกังวลนิดนึง
แอบกังวลแล้วเราก็ support กันและกันด้วยที่ว่า เรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำเวลาน้อยมาก แล้วก็ แต่ละวันต้องถ่ายซีนเยอะมากค่ะ เออใช่ก็เลยถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราต่างคนต่าง support กันเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านมันไปด้วยดีแล้วก็ออกมา ด้วยดีค่ะ
อืม
ด้วยเวลาที่น้อยแล้วก็ความยากของบทด้วยหรือเปล่าคะทำให้กังวล
ใช่ค่ะออมว่านะเวลาคือตอน
ใช่
อ๋อเขารู้แล้วเนาะว่ามีกันกี่ตอนใช่ไหมคะ
ยังไม่
บอกได้เลยค่ะ
เหมือนจะมีแล้วค่ะรู้แล้วรู้แล้วก็คือตอนมันมากขึ้นแต่เวลามันอาจจะพอๆกับเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
มันขยายเวลา
เราต้องใช้เวลาหนึ่งวันแล้วก็ถ่ายซีนเยอะขึ้นแล้วก็มันมี
อ่าใช่
action ด้วยมีแบบเต้นด้วยมีอะไรด้วยมันเป็นซีนใหญ่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบใช้เวลาเยอะมากก็ตอนแรกก็แบบมีความเครียดเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำงานด้วยกันเนาะแบบเรา support กันไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีออมก็ดีใจมากเลยค่ะที่สุดท้ายแล้วมันเสร็จแล้วแบบได้ดูเบื้องต้นแล้วแบบ
อืม
คุ้มเหนื่อยจริงๆอย่างเงี้ย
อ๋อออมได้ดูแล้ว
มันหนักหนาแค่ไหนเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยระยะเวลา on มัน ชั่วโมงกว่าใช่ไหมเพราะว่ามัน on 2 ทุ่มกว่าใช่ไหมแล้วก็จะจบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกือบ4 ทุ่ม
ใช่
มันต้องหนักหน่วงแค่ไหน
เออนี่ไม่เคยรู้เลยว่าถ่ายกี่ซีนเท่ากับหนึ่งตอนอะ แต่ว่าแบบก็6 โมงเช้า4 ทุ่มกันเกิดทุกวันเลยเนาะ
เออ
ใช่บางวันเลยไปเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามความหนักใจของ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ความ
ตอน
หรือความท้าทาย
ความหนักใจความท้าทายของ character อย่างเงี้ย
เออ
จริงๆความท้าทายของตัว character หลิงก็คือหลิงว่าเป็น action
เออ
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลิงไม่เคยทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลิงกลัว นักแสดงที่ปูกับหลิงอะเจ็บ
อ๋อที่ stunt ใช่ไหม
คือหลิง ใช่หลิงกลัวมากแล้วใจหลิงก็แบบไม่อยากทำลงไปอ่ะแต่มันก็ต้องทำคือต้องทำให้ครั้งเดียวให้มันจบเลยจะดีกว่าใช่จะดีกว่าให้เขาเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบกัดฟันสู้
อ่า คือมันต้องเป๊ะ อืม
ใช่กับจิตใจของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบ้านไหมคะ
คะ
มีบ้านไหมคะระหว่างถ่ายทำ
ไม่มีค่ะไม่มีพลาดใช่ไม่มีพลาด
อืม
ก็หญิงจะต้องแม่นคิวมากเลย
ใช่ก่อนที่จะ ถ่ายทำอะค่ะเราก็จะซ้อมกันอยู่หน้าซีนหลายหลายหลายครั้งก่อนที่จะถ่ายค่ะ
แล้วอย่างหลิงมีได้แขกกลับบ้านมาด้วยความที่เราจะต้องบู
มีค่ะมี
ตรงไหนตรงไหนบ้างหมายถึง
จริงๆคือมีทุกวันเลยก็อาจจะมีส่วนมากก็จะเป็นแขนไม่ก็ขาที่มีรอยช้ำ
นี่มีซีนชกมวยแล้วก็เลือดไหลตรงนี้
โอ้ ไหลอะไรไหลเลย
ใช่
เพราะว่าแบบเหมือนเราไม่มีผ้าพันนวมมาตอนนั้นเราก็คือแบบต่อยแรกๆพี่หลิงเขาก็คงไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมที่เธอ
แฉลบอะไร จริงๆมันพอใช้อารมณ์คือมันจะชา
อ๋อมันยังไม่รู้สึกมันยังไม่รู้สึก
ใช่ร่างกายมันจะชาใช่พอ
แล้วแบบชีเลือดไหลเรารู้อีกทีนึงตอนถอดนมออกมาแล้วดิฉันก็แบบอ้าว
ใช่
ใช่เห็นอยู่ด้วยตอนหมายถึงตอนที่พี่หลิง
ใช่ แต่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
พี่ยอมดูแลยังไงบ้าง มือเจ็บเลยนะ
หรือว่าเราอ่ะ
เขามีทีมแพทย์ค่ะ กองพี่นาย
เอาเหรอ
professional มากๆมีทีม
อ๋อมีแพทย์
เออ
งาน
สนาม
พี่แม่โอ้ย
มีแพทย์สนามเลย
อ่า
รู้เสียดายเลย
เฮ้ยหนูอดทำหน้าที่เลยเนาะพี่เนาะ
เสียดายเลย
เอ
เออ
ออย่างนี้นะ
มันหลิงมันยากมันต้องเล่นบูด้วยแล้วต้องสวยด้วยในเรื่องอ่ะ
จริง
จริงจริง
เอาการันตีเลย
ก็ไม่
คือทำได้ไงเนี่ยเตะอย่างนี้นะสมมติจัดเตะนะ
อ่ะหน้าต้องสวย
ผม
เออ
แล้วผมนี่ปัดเป๋แต่ยังเป๋อยู่ไม่แตกเลยไม่มีคำว่าแตกมัน
อ่าอ่าเออ
สวยตลอดการถ่าย
อ่า
เออ
ทำ
อ่าคุณหลิงมีที่ตรงนี้ไหมเตะยังไงให้สวยมุมข้าง90องศาของเรา
เออ
ล็อกหน้าไว้ค่ะ
เราหน้าไว้
ล็อกไว้ก่อนอย่างอื่นก็
เออ
สวยแบบมีอยู่จริง
ไม่เรา ไม่มีก็คือตากล้องนั่นแหละช่วยเราก็ ทำอารมณ์ของเราให้เต็มที่ก็พออย่างอื่นก็คือหลีกไม่ได้ห่วงเลยเพราะเป็นทีมเดิมที่เราไว้ใจกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นายแล้วก็ทีมตากล้องช่างหน้าช่างไฟคือทุกคนแบบ support หลิงเต็มที่หมดแล้วหลิงก็เลยแบบไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยค่ะ
ใช่
อืม
อย่างการบู๊ค่ะพี่หลิง
ค่ะ
อ่ะ staff หรือว่าที่เล่นกับเราเขาบอกว่าเจ็บหนักแค่ไหนคะเราแรงหนักไหม
ค่ะ
หรือว่าให้เต็มหรือว่าให้เล่นจริงไปเลย
อืม
เล่นจริงเหรอเล่นจริงก็คือไม่ใส่ safe เหรอคะ
หมายถึงว่าอาจจะแบบว่าต่อยจริงเลยด้วยหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเอามุมกล้อง
มีมุมกล้องบ้างแล้วก็บางฉากที่อย่างซีนล่มที่อยู่ใน pilot อะค่ะก็คือต้องตีจริงเพื่อที่จะให้มีน้ำกระเด็นก็คือต้องใช้แรงจริง ใช่ส่วนอะไรที่แบบอันตรายมากสมมติแบบเป็นคออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้มุมกล้องช่วยในการแบบ action ขอโทษ
อืมอื ม
ช่องเก้า
ให้ดู
ขอโทษนะอสมท
ค่ะได้ยินค่ะ
เออ
แต่ว่า staff เขาบอกว่าแรงดีเนาะเราใส่เต็มที่เลย
ได้เต็มที่เต็มที่ค่ะ
อืม
ล้มหัก
เออ
ไป6,000
หกคันนะ
มันติดมาข้างนอกมาออมเขาติดมา
ค่ะไม่มี
หมายถึงติดมาแบบความแข็งแกร่ง
ชกมวย
อ๋อความ
ความ
ปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
แข็งแกร่ง ก็มีนะพี่หลิงก็ปกป้องออมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออนี่แหละนี่แหละ
เออ
ใช่
<laughs>
ใช่
เออ
เอออะไรของออมมา character เราเป็น
ของออม
ไอดอลสาว
ไงบ้าง
ของออมความยากของตัวน้องไอล่าเนี่ยมันคือแบบเหมือนบางครั้งน่ะ บทบางครั้งแบบพอมันทั้งเรื่องแล้วอารมณ์น้องไอล่าอาจจะดูแบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แล้วก็มีหน้าที่เล่นให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นให้มัน ดู
เสถียร
เสถียรใช้คำว่าเสถียรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งแบบอารมณ์มันสวิงเนาะเราเล่นยังไงให้มันแบบ
อ่า
smooth ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นตรงนั้นแล้วก็ตอนแรกๆก็จะมีแบบทำยังไงให้แตกต่างจากน้องเอิญแต่พอมาอ่านบททั้งหมดดีๆแล้วอ่ะก็ค้นพบว่ามันคือ completely คนละคนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เอาว่าความยากอยู่ตรงนั้นดีกว่าความเสถียรของแบบการพูด
แสดงว่าออมดูเสร็จก็ต้องไปเช็คมอนิเตอร์ตลอดว่ามันจะหมุน
แต่ว่าเรื่องนี้เชื่อไหมว่าออมไม่ค่อยได้ดูมอนิเตอร์เลยหมายถึงแบบ ออมไม่รู้ว่าด้วยเวลาที่เร่งรีบด้วยหรือเปล่าแล้วแบบน้องไอล่าเขาจะ เปลี่ยนชุดนานเพราะว่า คือระหว่างซีนเปลี่ยนชุดนานแบบมันต้องเปลี่ยนเล็บเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ
เป็นลูกอ่ะ
c เซสซอรี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
มีเวลาน้อยกว่าตัวน้องเอิญจากใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบได้ดูหน้ามอน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วพี่นายบอกว่าโอเคหนูก็
ถ้าพี่นายเคาะแล้วพี่แบบว่า
เชื่อ
โอเค
พี่นายเคาะคือผ่านจริงเราเชื่อมือกันละกัน
ด้วยความที่เราเป็นคู่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่สองแล้วหลายคนก็จับตามองของเรามันกดดันหรือบีบมือกันไหมว่าพี่หญิงเอายังไงดีคะน้องออมเราต้องสู้ด้วยกัน
จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับกดดันขนาดนั้นแต่ว่าเราหวังว่าทุกคนจะชอบมันดีกว่าค่ะใช่เพราะว่าพวกเราก็ คงไม่เสียใจเพราะว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
อย่างออมในเรื่องต้องมีหลบบู๊หรืออะไรจากเขาด้วยไหมคะต้องซ้อมฝึก
มีเข้ากับเธอซีนหนึ่ง
มีซ้อมนะมีซ้อม
ใช่ค่ะ
น้องออมก็ด้วย
ซีนหนึ่ง
โดนไปด้วยเลย
ใช่
เดินไปด้วย ใน part ของเด็กมัธยมยาก
น้องไอล่าน้องแฟนเป็นบอดี้การ์ดโดนต้องไปหลบกระสุนกับเขาเนี่ย
เขาก็ถึงก็ต้องรู้คิวด้วย
ต้องดูค่ะแต่ว่าง่ายเพราะว่าในบทอะเราเป็นแบบสู้ไม่เป็น
ดูไม่เป็น
ก็เลยนี่หลบอยู่หลังเขาอย่างเดียว
เออ
แล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วก็วิ่งตามให้ทันแล้วแหละเหนื่อยเพราะหนูใส่ส้นสูงเขาใส่คอมแบท
อ๋อ
ใช่
เรื่องของความดราม่าล่ะ
โอ้ดราม่า
ดราม่ามัน
ดราม่าเหรอคะ
เข้าเรื่องก่อน
เป็นเรื่องของบทเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คือเป็นตามบทไปบทมันเศร้าเราก็เศร้าแค่นั้นเอง
ค่ะ
NC โรแมนติกนะ
เออ
เพราะเมื่อกี้พี่นายบอกว่าเสิร์ฟแบบว่าแบบเตรียมไว้เลย
เสิร์ฟค่ะ
แซ่บแน่ เออดูจาก
<laughs>
น้องออมช่วยอธิบายเป็นภาพให้คำพูดที่ฟังหน่อยจากหน้าที่เราดูสึกว่ามันต้อง
หน้า อืมเลยอ่ะ
บอกไม่ได้หรอกนะ
ไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแต่แค่ spoil ออกมาว่ามันว้าวยังไง
อ๋อเรื่องย่อ
ไม่ต้องย่อเลย เอาฉาก
เลยเรื่องย่ออย่าเลยน้อย
love scene มันเป็น ยังไง มันแตกต่างจาก
เดี๋ยวจะยาว ฉาก love scene หนอที่จำได้ฉาก love scene หรือว่าไม่ออมกลัวพูดแล้วหลุดอ่ะ
อุ้ยเหมือนกัน ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
แชร์คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่งทางอ่ะ
คือเจเจก็ไม่ได้เล่นโซเชียลไงก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาออกมาบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวออมช่วยคิดแป๊บนึงนะขอเวลา
เอาที่เราเล่าได้ที่รู้สึกว่า เออคนละครึ่งทาง
มาจากบนโซฟา
คือออมว่าฉาก love scene อ่ะมันอาจจะแบบมันมาเท่าที่จำเป็นดีกว่านะตามแบบตามความพัฒนาของตัวละครสองตัวละครเลย
อ่า เออ
บางทีคนดูอาจจะแบบตกเข่าอ่ะเอ้ยทำไมไม่จูบกันสักทีวะ
อ๋
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
แบบอีกนิดเดียวเองทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่บ้างนะ
แต่ว่า มีสิ่งขัดใจเยอะเหรอคะ
บอกเลยว่าผู้คนเนี่ย ไม่ได้จิกหมอนนะปาหมอนใส่ทีวีเพราะว่าแบบทำไมไม่รักกันสักทีเข้าใจผิดกันอยู่นั่นแหละอะไร
อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ยหนูว่ามันมีความอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องอ่ะก็ต้องไม่รู้ว่าคนผู้ชมรู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าไอล่ารู้สึกก็เลยลองไปดูกันนะ
อ่า อ่าแล้ว love scene ในสไตล์ของบริการมันจะดุดันหรือว่ามันจะอ่อนโยนหรือมันจะแบบ ยังไง
เออ
ดุดันไหม
กดดันพี่แค่ถามหรือ มันยังไงมันยังไงสำหรับเราพอเราดูมวลรวมแล้วมัน
ไม่
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
เออ หน้าแดงเลยไหมหูแดงเลยไหม
น้องออมเขินนะ
ที่เอาทำอย่าง
เออเขินจริงๆก็เขินแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขาคือ
อยู่ดีๆก็
เออ
น้องออมบอกว่าเหมือนหลิงอะแบบ ลุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋ออ๋อ เข้าหามากกว่านี้เพราะเรื่องที่แล้วเขาเข้าหาเราอ่า
อ่า
เออ
หรือเราจะมีแจ้งให้คนดูทางบ้านให้ทราบไหมว่าเตรียมไว้เลยเตรียมรับแรงกระแทกอันนี้ไว้
นั่นแหละ
ควร นะไม่ว่าจะดูอะไรก็ควรรับแรงกระแทกไว้ไม่ว่าจะเป็นการแยกจาก
เออ
หรือแบบ ความเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอรับแรงกระแทกอยู่แล้วเนาะ
เออแต่ยืนยันนะไม่ได้เล่าเรื่องย่อเราแค่
ไม่ได้เล่าเรื่องย่อ
พูดให้ฟัง
แล้วคาดหวังเรื่องเรตติ้ง
หรือว่ามีเวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องย่อ Only You อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะยืนเล่าให้ฟัง
เออ
เออ
ทีละอะไร
วันนี้หลิงไม่พูดอะไรเลยนะลูก ไม่พูดเลยเหรอ
กลัวหลุดกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุด
จริง
เออ
กลัวหลุดมากเลยอ่ะ
ไม่งั้นพูดอีกคู่หนึ่งพูดท่านซีอีโอสาวนิดนึงเป็นไงบ้างกับพี่ลี่ได้ร่วมงานกับพี่ลี่
เมาส์หน่อย
โอ้ย หนูเล่นกับพี่ลี่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบ หนูได้ความอบอุ่นเหมือนแม่อะ
เออ
โอ้ย แบบมุมดีๆเนาะมุมดี
ไม่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอายุพี่ลี่แต่ว่าเกี่ยวกับว่าเขาเล่นแล้วแบบออมสามารถแบบอินได้เหมือนเขารักเราจริงๆ
อ๋อเขา ส่งพลังมา
ใช่แต่ออมตอนนั้นพี่หลิงไม่อยู่อ่ะตอนนั้นสิ่งนั้นไม่มีพี่ตะวันแต่ว่าเป็นน้องไอล่ากับพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออมก็เลยพี่ออมไม่เคยเห็นพี่เชอรี่เลยว่าแบบหมายถึง character พี่เชอรี่เป็นยังไงแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยพอพี่เชอรี่มาเล่นเป็นท่านประธานอะรู้สึกว่า พี่เชอรี่แบบ เล่นได้แบบ เข้าถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านประธานก็มีคู่ใช่ไหม
ท่านประธาน
อ้าวทำไมเงียบไปล่ะ
คู่พ่ออะไรคะ
ๆเออ
จะพูดยังไงดี
เวลาที่เห็นพี่ลี่กับพี่ดิวเขาอยู่ด้วยกันแล้วเคมี
ถูกเลย
เขาค่ะ
ตรงนี้มาพูด
อะไรนะคะ
คุณดิวปีกมลเหรอคะเขาเป็นผู้บริหารของช่อง3นะคะเขา
เออมันมี ใช่
เออ
มี moment มาเขา
จะไม่สามารถลงมาเล่นละครได้
แต่ว่าพอเขาไปที่กองมันมี
เออ
moment มา
เออชีวิตจริงมีไหม
มันมี moment มา
เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาถูกไหม
เอ ออยู่ด้วยกัน
ไม่มี moment มาว่าเราเห็นนะเราเห็นว่า
จับผม
จุ่มหัวอย่างเงี้ย
เออลูบหัว แซวน่ารักน่ารักยิ้มให้กัน
ก็น่ารักดีค่ะ
อ่า
เออ
ก็น่ารักดีค่ะได้
อ่ะสุดท้าย
ขออนุญาตพูดถึงเพลงประกอบหน่อยได้ไหมคะ
ให้
ค่ะ
เพลงประกอบ
อ๋อของหนูปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงชื่อ Moonlight ค่ะ ก็จะมีความหมายที่เหมือนมอบให้กับพระจันทร์
กับฉัน
เออ
เรื่องนี้แหละ ใช่ค่ะ
พูดพระจงพระจันทร์อะไรกับฉัน
เออ
ก็มนใช่ก็เธออะไร ค่ะก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
ของน้องออมมี
ของน้องออมมีค่ะ
ปล่อยยังปล่อยยัง
ยังไม่ปล่อยเลยเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะระยะไกลของดวงจันทร์ค่ะก็จะเกี่ยวกับ พี่ตะวันอะไรเงี้ย
อ่า
ว่าแบบลองดูลองดู เฮ้ยซิงเกิลแรกของดิฉันนะคะ
เออ
อ๋อเออจริงด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องที่แล้วอ่ะเรามีคู่กันใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเดี่ยวครั้งแรก
ใช่ใช่เรื่องนี้ไม่ได้หรอกใช่
ชมพลังเสียงเลยไหมคะ
โชว์พลังเสียง
เออ โคน
high note
เออมาแน่
แต่เราต้องเต้นที่คนที่เรื่องเราเป็นไอดอล
เอ อ
high note ที่บอกเลยในนี้จะมี high note ด้วย
เขาเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งนะคะเจนห้า
เออ ไม่เสียชื่อแน่นอน
เบอร์หนึ่ง อย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวอายเขา
อ่ะให้ฝากเพราะทุกวันศุกร์มันจะขยายมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียวเหมือน
อ๋อก็คือช่วงเวลา
on air เวลา on air
on air จะขยายมากขึ้นนะคะเริ่มตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปก็ยังไงก็ฝากติดตามได้นะคะ
อืม ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซีรีส์ที่เราตั้งใจทำออกมา ให้ครบรส หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะเพียงเธอ Only You ค่ะทางช่อง3กด33นะคะแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ ขึ้นเอกหรอ
ใช่ฝากแฮชแท็กด้วยเดี๋ยวน่าจะมี Only You the Series แบบ
ในเอก
EP 1 2 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะถ่ายรูปค่ะ
พี่ออมท่าน